สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ถนนศูนย์ราชการ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น มีเขตบริการครอบคลุมเขตการปกครอง สาม อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอพระยืน อำเภอบ้านฝาง มีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ โรงเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คน นักเรียนในวัยการศึกษาภาคบังคับ จำนวน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหก คน อัตรากำลังข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ประจำสำนักงาน จำนวน แปดสิบห้า คน การบริหารจัดการภายใต้การนำของ ดรอารยันแสงนิกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ขับเคลื่อนองค์กร สู่ความเป็นเลิศด้วยวิสัยทัศน์ องค์กรคุณธรรม วิถีคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข ภายใต้นโยบายการศึกษาของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข และนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยว่าที่ร้อยตรี ดรธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง และขับเคลื่อนโดยสำนักงานลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง จัดการฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา เพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ขับเคลื่อนพระบรมราโชบายของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนส่งผลให้ผู้เรียนมีความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติได้อย่างแท้จริง สอง จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และประชาธิปไตย โดยกระบวนการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอนประวัติศาสตร์ ตามแนวทางวิถีใหม่วิถีอนาคต จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการสภานักเรียนทุกโรงเรียนในสังกัด นิเทศติดตามการเรียนการสอนของครู จัดประกวดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของครูผู้สอนประวัติศาสตร์ เพื่อสรรหานวัตกรรมใหม่ๆ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ผ่านคลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โอ บี อี ซี Content Center เผยแพร่ผลงาน เพื่อเป็นแบบอย่างนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนต่อไป สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โดยการส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน พัฒนาศักยภาพ และคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัดความสนใจ โดยการเรียนรู้อย่างมีความสุข สี่ ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการส่งเสริมการอ่านของครูผู้สอน และบุคลากรทางการศึกษา ตามกระบวนการ สอง พี อาร์ ดี โอ ดี เอส เอช สร้างวิถีในการค้นคว้าความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ห้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม มีจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ สร้างผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดผู้บำเพ็ญประโยชน์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่น ๆ ให้มีส่วนร่วมให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นพลเมืองที่ดี และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยการขับเคลื่อนโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ขยายผลสู่โรงเรียนครบทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง หก จัดการศึกษาแบบเรียนรวม สร้างเครือข่าย บูรณาการความร่วมมือ ช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ระหว่างสถานศึกษา กับศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา เก้า จังหวัดขอนแก่น ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้และความสามารถ จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล Individualized Education Program ไอ อี พี ในโรงเรียนได้ เพื่อให้นักเรียนพิการและนักเรียนเรียนร่วม ได้รับการดูแลและพัฒนาอย่างถูกต้อง อีกทั้งช่วยเหลือส่งเสริม ให้ได้รับการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ เจ็ด การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา พัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษ ด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ด้านภาษา ด้านทัศนศิลป์ ด้านดนตรี ด้านนาฏศิลป์ ด้านกีฬา และด้านอื่น ๆ ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้มีความสามารถพิเศษ และซอฟต์พาวเวอร์อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยสถานศึกษามีการนำหลักสูตรท้องถิ่นไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยการประยุกต์ซอฟต์พาวเวอร์ตามความต้องการให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา แปด เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ สร้างเครือข่าย และกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน เช่น รถรับส่งนักเรียน สถานศึกษา สร้างภูมิคุ้มกันผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ภัยจากบุหรี่ไฟฟ้า รับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ ดูแลความปลอดภัยของผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านระบบ โอ บี อี ซี Safety Center เก้า เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาระบบป้องกัน การเฝ้าระวัง และการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เด็กกลุ่มเสี่ยง เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน เด็กไร้สัญชาติ เด็กพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ตามความต้องการจำเป็นรายบุคคล เพื่อไม่ให้หลุดจากระบบการศึกษา โดยบูรณาการความร่วมมือกับบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เด็กพิการ และเด็กด้อยโอกาส ได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษา แหล่งเรียนรู้ และการฝึกอาชีพที่หลากหลาย เหมาะสมตามศักยภาพ เพื่อให้มีทักษะในการดำเนินชีวิต สามารถพึ่งตนเองได้ สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรให้เป็นผู้นำเชิงกลยุทธ์ นำนโยบายสู่การปฏิบัติ และมีทักษะในการบริหารสถานการณ์ พัฒนาสมรรถนะศึกษานิเทศ ในการนิเทศและการชี้แนะ โคชชิ่ง พัฒนาสมรรถนะครู ด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เทคโนโลยีดิจิทัล การจัดการเรียนรู้ จิตวิญญาณความเป็นครู และทักษะอื่นที่จำเป็น และพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และนโยบายเร่งด่วน Quick Win ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล และพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ทันสมัย ถูกต้อง ครบถ้วน สอง การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู โดยการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ประเภทของข้าราชการที่เป็นหนี้ ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเรื่องการเงินและการออมทรัพย์ ให้ข้าราชการครูและบุคลากร เสริมสร้างวินัย จัดทำบัญชีครัวเรือน เพื่อวางแผนการใช้จ่ายในครอบครัว และขับเคลื่อน การแก้ไขหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ด้วยการประสานความร่วมมือ รวมหนี้ ปรับโครงสร้างหนี้ กับสถาบันการเงิน ได้แก่ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด ธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อน และเร่งรัดการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู สาม การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดทำแผนการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สร้างและใช้แพลตฟอร์มการเรียนรู้ในระบบดิจิทัล และส่งเสริมการใช้ ดี แอล ที วี ในการจัดการเรียนการสอน สี่ ลดภาระการประเมินของสถานศึกษา ด้วยการลดภาระการติดตามจากรูปแบบออนไซต์ เป็นรูปแบบออนไลน์ รายงานผลการดำเนินงานผ่านกลุ่มไลน์หรือ Google Form ประเมินครูผู้ช่วย ประเมินประสิทธิผลผู้บริหารสถานศึกษา ลดการจัดนิทรรศการและการแสดงผลงาน ปรับปรุงกระบวนงานรับและนำส่งเงินของสถานศึกษา โดยให้สามารถถอนเงินสดจากธนาคาร แล้วนำส่งเงินผ่านธนาคารได้ทันที และรายงานการนำส่งเงินผ่าน Google Form ได้อย่างรวดเร็ว ห้า สร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริต โดยการพัฒนาบุคลากร เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงาน ด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และการป้องกันปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบ รวมทั้งการยกระดับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส การดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ Integrity and Transparency Assessment ไอ ที เอ ส่งเสริมค่านิยมร่วมกันต้านการทุจริต และวัฒนธรรมองค์กร ประหยัดพลังงาน ระบบควบคุมภายใน และการบริหารจัดการความเสี่ยง ประชุมคณะกรรมการสรุปรายงานสร้างขวัญกำลังใจข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงาน หก การสื่อสารและประชาสัมพันธ์องค์กร ส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน สมัครเป็นสมาชิก ไลน์ Office Account สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไลน์ โอ เอ ข่าวสพฐ เพื่อติดตามข่าวสาร มีการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ขององค์กร ผ่านทางเว็บไซต์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ ภาพข่าว วี ที อาร์ Facebook YouTube TikTok เพจ พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ พัฒนาบุคลากรเพื่อการจัดทำเว็บไซต์ และติดตามผลการดำเนินงานจัดทำเว็บไซต์ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง หนึ่ง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เรียนฟรี มีงานทำ มีระบบแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา โดยเทคโนโลยีดิจิทัล ขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ ผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี Content Center Google Site มีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที และขับเคลื่อนการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดการเรียนรู้หลากหลายแอปพลิเคชัน เช่น ไลน์ Facebook Multimedia และเว็บไซต์ของโรงเรียน สื่อความรู้ที่หน่วยงานต่างๆเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แบบวารสารออนไลน์ โดยสถานศึกษามีการสร้างและพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นเอง ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง สอง สร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนวการชี้แนะ โคชชิ่ง และการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน โดยมีครูแกนนำของศูนย์แนะแนวประจำเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัด ขยายผลแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสร้างเครือข่ายด้านการแนะแนวประจำเขตพื้นที่การศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมโฮมรูมเกี่ยวกับสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน กำกับติดตามความเข้มแข็งระบบแนะแนว การชี้แนะ โคชชิ่ง และการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน โดยใช้ระบบ School Health Hero หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการขับเคลื่อนนโยบาย ด้านโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสนับสนุนนักเรียน ด้านผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านบริหารจัดการ ด้านการจัดการเรียนรู้ และด้านผู้เรียน ผู้เรียนเรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนว Active Learning พัฒนาและส่งเสริมการอ่าน การเขียนตามแนวพิซซ่า ส่งเสริมให้ผู้เรียนค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ห้า เสริมสร้างทักษะอาชีพ และมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn โดยส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัด จัดให้มีโครงการกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน ทั้งกิจกรรมสอดแทรกในหลักสูตร และหลักสูตรเพิ่มเติม เป็นจุดเน้นของสถานศึกษาบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น ชุมนุม ชมรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ครอบคลุมทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ โรงเรียน และสร้างเครือข่ายและแนวโลกอาชีพ เพื่อการศึกษาต่อและมีงานทำ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การเรียนรู้ การพัฒนาสตรีและครอบครัวรัตนาภาจังหวัดขอนแก่น ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับอาชีพ เพื่อการศึกษาต่อและมีงานทำ จากการบริหารจัดการภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณธรรม วิถีคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข และความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้นำองค์กร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ทั่วไป และได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจดังนี้ ผลการประเมินระบบการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ พี เอ็ม คิว เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ได้คะแนน สี่จุดห้าเก้า มุ่งสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ผลการประเมินตัวชี้วัดตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ เค อาร์ เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง ตัวชี้วัดนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick Policy คิว พี ระดับคุณภาพดีมาก สอง ตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คุณภาพระดับดีเยี่ยม สาม มาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาระดับคุณภาพดีมาก ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้คะแนน เก้าสิบแปดจุดสองสี่ ในระดับผ่านดีเยี่ยม
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา